และในวันเดียวกันอย่างละครฟอร์มยักษ์ที่ลาจอไปแล้วเมื่อค่ำคืนวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา นั่นก็คือพรหมลิขิตจากจักรวาลอเจ้าที่ดึงพระเอกนางเอกคู่จิ้นในตำนาน และดันนักแสดงรุ่นใหม่ รวมถึงขนทัพนักแสดงแม่เหล็กช่อง มาร่วมอวดฝีมือกัน ที่แฟนๆ ตั้งหน้าตั้งตารอตอนจบว่าจะลงเอยอย่างไร เรตติ้งผู้ชมทั้งทีวีและออนไลน์นั้น จะพุ่งสูงทุบสถิติหรือไม่ แน่นอนครับว่าในเทรนด์ X นั้นก็ยังคงรั้งอันดับหนึ่งได้เหมือนเดิม โดยเหล่าผู้ชมในโลกออนไลน์ต่างร่วมติดแฮชแท็กพรหมลิขิตตอนจบ และต่างร่วมวิจารณ์กัน วิเคราะห์สนั่นเลยทีเดียวว่า เป็นตอนจบที่ประทับใจพอสมควร ทีมนักแสดงทีมงานนั้นทำออกมาได้ดีมากแล้ว ขณะที่หลายคนมองครับว่า ในตอนจบนี้เหมือนเร่งรีบจนเกินไป จนไม่ค่อยจะเข้าใจว่าตัวละครบางตัว ซีนบางซีนนั้นมีไว้ทำไม อย่างฉากทำอาหารมีมากจนดูล้น ดูยัดเยียด ดูไม่ใช่แบบซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากไปกินกัน ยังมีเรื่องของการอิงประวัติศาสตร์สมัยก่อนที่ยังคงมีน้อย ถ้าเทียบกับตอนบุพเพสันนิวาสตอนนั้นแค่การะเกดไปตลาด เห็นจะปิ้งก็ยังเป็นกระแสได้ทำให้หลายคนนั้นค้นข้อมูล และอีกหลากหลายคำวิจารณ์ ทั้งมุมบวกและก็มุมลบ ซึ่งคุณผู้ชมนั้นมองว่าอย่างไรก็สามารถวิเคราะห์กันได้นะครับ